อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น <laughs> ครับบ่ ลูกหลวงตาเนี่ยมาบวชอยู่นำไหม ไปทำงานอยู่โรงตาลโรงน้ำตาลมิตรผลเนาะอำนาจของเฮา <coughs> เราอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นกับพาพี่พาน้องมาทำบุญอยู่บ่อยๆปีละเทื่อสองเทื่อ เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาก็ขอ <coughs> อนุโมทนาสาธุเนาะนอกจาก <coughs> ไทยธรรมอื่นๆแล้วก็มีจตุปัจจัยไทยธรรม บำรุงบวรพุทธศาสนาเป็นค่าน้ำค่าไฟ หนึ่งพันหกร้อย สี่สิบห้าบาทเด้ออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ <coughs> นอกจากนั้นพระมหาวงศ์กตปุญโญเพิ่นเอาเดือนออกเนาะ คุณยายเตียนผลบุภาพร้อมลูกหลานถวายบำรุงสงฆ์นี่สองร้อยบาท บำรุงท่าขันพระคุณหลวงตาก็สองร้อยบาทสมทบสร้างตึกสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลหัวตะพานก็หนึ่งร้อยบาท รวมเป็นห้าร้อยบาทนอกจากนั้น <coughs> ร้อยตำรวจโทคณพัฒน์ <coughs> คุณโยมแม่จุธาพรนอสาเกตแม่คมนอพร้อมครอบครัว ทำบุญยานพาหนะคือรถตู้ <coughs> หลวงตาออกรถตู้มาไว้ เพื่อทำประโยชน์แก่พระศาสนาเลย ลานป่ายจังหน่อยเลย <laughs> นอ อันนี้เพิ่นเลยร่วมทำบุญ สามพันบาทเด้อโมทนาสาธุ และนอกจากนั้น <coughs> แม่ชีสายพินศรีสมบัติ ทำบุญยานพาหนะเจ็ดร้อยบาท เนาะเพิ่นใส่รถเมื่อเนาะ อุทิศให้คุณพ่อเพียงแม่ลีศรีสมบัติปู่ย่าตายายญาติญาติบุรพาชนบุรพาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลายเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรตลอดบรรดาสัมพสัตว์ทั้งหลายเนาะ นิพพานะปัจจโยโหตุและนอกจากนั้นแม่อาวรณ์ตรุวันเนาะนางสาวศิรประภาตรุวัน ทำบุญทุกอย่างทุกรายการนี้หนึ่งพันบาทอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติญาติทั้งหลาย คล้ายวันเกิดเนาะทั้งของแม่ของลูกเพิ่นว่าเกิด ผู้หนึ่งเกิดวันที่ยี่สิบผู้หนึ่งเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาเนาะก็เลยทำบุญรวมกันหนึ่งพันบาท <coughs> จึงขออนุโมทนาสาธุ <coughs> ถวายร่วมซื้อรถ พระบอยนอสาธโรน ถวายร่วม <coughs> บุญซื้อรถนี่ห้าร้อยสี่สิบบาท ร่วมสร้าง ตึกภิกษุอาพาธนอ ห้าร้อยสี่สิบบาทนออนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ แจ้งให้คณะสายทานศรัทธาทุกฝ่ายได้ทราบ <coughs> ที่เราไปทำบุญที่จังหวัดพิษณุโลกพิษณุโลกเนาะ ร่วมถวายเพลิงหลวงปู่ลีอาถาวโรน รวมทั้งหมดเลยเด้อ สองหมื่นสามพันหกร้อย สิบเก้าบาทเด้ออนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ <coughs> นอกจากนั้น คณะสงฆ์และญาติโยมทุกทุกฝ่ายนอ ไปพักที่วัดวังหิน ก็เลยถวายผ้าหนึ่งไตรแด่ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิราจารย์วิ และปัจจัยบำรุงบวรพุทธศาสนาวัดวังหินนี่สามพันบาทพระอาจารย์สมุทัย บำรุงบวรพุทธศาสนาวัดวังหินนี่ก็ห้าร้อยบาท แต่นอกจากนั้น <coughs> พระภาวนาวชิราจารย์วิ <coughs> เจ้าอาวาสนอวัดวังหินพร้อมญาติโยมคุ้มวัดวังหิน ตำบลไพรชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นอ ถวายบูชาธรรมหลวงตามาแล้วก็ <coughs> หลวงตาก็เลยบอกว่าจะไปสร้างตึกสงฆ์อาพาธ พระเดชพระคุณพระภาวนาวชิราจารย์ท่านก็เลย ถวายมานี่สร้างตึกสงฆ์อาพาธนี่หนึ่งหมื่นบาท พร้อมสายทานศรัทธาบูชาธรรมหลวงตารวมทั้งสิ้น นอ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบห้าบาท หลวงตาเลยให้แม่ชีอุดรต่อยอด หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาท ก็เลยรวมเป็น สามหมื่นเก้าสิบเก้าบาทเด้ออนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุโน วันนี้ <coughs> นอ ลูกๆหลานๆ มาทำงานที่ บอน สำคัญ นอ ลงน้ำตาลมิตรผล หลวงตาไปสุพรรณบุรีแต่ก่อนๆเนี่ยก็โอ้ยโพดอีหลี <laughs> อยู่สุพรรณบุรีก็คักอีหลี พอโยมพอเสียงหาโยมแม่พ่อมเพิ่นปลูกอ้อย แล้วก็เป็นประธานใหญ่พร้อมในการปลูกอ้อยนะ เพิ่นที่มาถวายรถเวนจุรีหลวงตาแต่ก่อนนะรถวิโก้พร้อม เพิ่นมาจังหวะไปได้ไปเยี่ยมเพิ่นยังไปเห็น โอ้พี่เลิกอีหลีสวนอ้อยก็ดี จะว่าต่อมารถมาหอดอำนาจเจริญเฮายังว่า บัดนี้ปลานั่นปลานี่ก็เป็นสวนอ้อยบดบานนี่ โอ้คักอีหลีเนาะ <coughs> ก็เลยพากันมาทำบุญหลวงตาก็ขอปรารภสั้นๆให้ฟังเด้อล่ะเด้อ ทำงานโดยน้ำใจเลย ทำงานด้วยความตั้งใจ มันจะได้อิ่มใจ เราไม่ต้องคิดอย่างอื่น ทางผู้เป็นประธานใหญ่ของบริษัทมิตรผลเจ้าของบริ บริษัทก็ดีอาศัยพวกเรานี่แหละ ส่วนหนึ่งเลย หัวหน้าก็อาศัยลูกน้องลูกน้องก็อาศัยหัวหน้า พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เมื่อทุกฝ่ายพร้อมเพรียงกัน ทำงานเต็มความสามารถ ทำงานด้วยน้ำจิตน้ำใจอันเลิศน้ำจิตน้ำใจอันประเสริฐ เราไม่คิดว่าเราเป็นลูกน้องเราไม่คิดว่าอย่างอื่น แต่ว่าคิดว่าหน้าที่ของเรา เมื่อเรามีหน้าที่อย่างไรทำให้สมบูรณ์ มันจะได้ปลื้มใจอิ่มใจเลย ถ้าเราคิดไม่เป็นนะอาจจะน้อยใจก็ได้ หลวงตาเนี่ยเคยเห็นมาบางทีร้องไห้เลย น้อยใจ อย่างนั้นน้อยใจอย่างนี้อะไรต่างๆหลวงตา <coughs> เห็นแล้วก็น่าสงสารไม่เข้าใจ เหมือนพ่อ แม่ทำหน้าที่ของพ่อของแม่ ลูกก็ทำหน้าที่ของลูก ถ้าทำหน้าที่สมบูรณ์ทุกฝ่ายแล้วครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุข เห็นไหม โรงงานน้ำตาล ซึ่งเป็น ระดับโลกแล้ว หลวงตาว่าเรามีโอกาสมาทำงานถือว่าเป็นบุญที่เราร่วมสร้างกับเจ้านายมา จึงมีโอกาสได้ไปทำงาน เพื่อ ร่วมจิตร่วมใจกัน สร้างให้มันเกิดประโยชน์ แก่ชาวโลก เพราะน้ำตาลนี้ <coughs> ทั้งโลกขาดไม่ได้นะ มันจำเป็น ต้องมีน้ำตาล เพราะฉะนั้นอาหารเราจะเรียกว่าอาหารหวาน อาหารแซ่บอาหารนัวเข้าใจตัว มันมีน้ำปลาเพื่อที่ให้มันนัว มีหั่นมีนี่เพื่อให้มันแซ่บ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือน้ำตาล คือกันนะ ความจำเป็นของการปรุงอาหาร เห็นบ่ โลกมนุษย์ของเฮาเนี่ยอยู่ได้เพราะอาหาร ถ้าขาดอาหารแล้ว มีหวัง <coughs> ตายแน่นอน หรือมีอาหารแต่กินอาหารไม่ได้ ก็มีโอกาสตายได้ง่าย แต่ว่าหลวงตาขอฝากลูกหลานเด้อ <coughs> อาหารกายเราทำให้มันสมบูรณ์แล้ว อิ่มแล้วล่ะ ร่างกายของเราอยู่ได้เพราะอาหาร แต่ถ้าอาหารแสลง อย่าไปกินเด้อ งินบ่ตา บ่กินอาหารแสลงตัว <laughs> คันกินอาหารแสลงนี่มันสิอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น เห็นบ่ บางคนก็อาจจะผอมลงผอมลง จังสินะ คันอาหารพอดีมันก็พอดีเลยเด้อฝากไว้ อันนี้อาหารกายอะไร และนอกจากนั้นฝากอีกอาหารใจด้วยนะ เราทำการทำงานอะไรต่างๆก็ตามนะ ถ้าผู้ใดขาดอาหารใจ มีแต่อาหารกาย เรี่ยวแรงสมบูรณ์ แต่จิตใจท้อแท้หดหู่ เห็นบ่ จื่อไว้เด้อล่ะเด้อ คันอาหารใจบ่พอนี่มันหนาบูด ตา เคยหนาบูดบ่ล่ะ ไหว แสดงว่าขาดอาหารใจหลายเด้อล่ะเด้อ เขาต้องใส่อาหารกายแล้วก็ต้องอาหารใจ อาหารใจคืออะไร ธรร มะล่ะ ถ้าชโลมจิตชโลมใจแล้วจิตใจมันจะเบิกบานจิตใจมันจะแช่มชื่นจิตใจมันจะเอิบอิ่มล่ะ เมื่อจิตใจเอิบอิ่มแล้วทำงานด้วยความอิ่มใจล่ะ เห็นบ่ ไม่ใช่ทำงานด้วยความเป็นทุกข์นะ ถ้าอาหารใจไม่สมบูรณ์เนี่ย มันหงุดหงิด ให้ทำงานก็หงุดหงิด เมื่อหงุดหงิดแล้ว <coughs> จิตมันหงุดหงิดมันจะสั่งมาที่มือ ไม่เรียบร้อย สั่งมาที่ใบหน้าก็ไม่งดงาม สั่งมาที่ร่างกายทุกส่วนไม่ดีสักอย่างเลย เพราะฉะนั้นฝากไว้ได้ละเด้ออยู่โรงงานน้ำตาลได้เลย น้ำตาลมันหวานฉ่ำได้เลยบูดบ่ได้เด้เด้อ ฝากทุกคนทุกคนอย่าหนาบูด ผู้ใดบ่เคยหนาบูดยกมือขึ้น โอ้มีอยู่ว่าซั่น บ่เคยหนาบูด เอาผู้ใดบ่เคยหนาเบิ่งหนางอน ผู้ใดบ่เคยโกรธคนเกลียดคนซังคนมีบ่ล่ะ บ่เคยปล่อยบ่เคยด่าคนจังซี่นะ เพราะฉะนั้นมาทำบุญนั่นแหละเด้อ บุญนี้คือสภาวะที่ทำให้จิตใจเอิบอิ่ม เพราะฉะนั้นหลวงตาก็ขอฝากไว้ อย่าเครียดให้กันเด้อล่ะเด้อ อย่าปล่อยกันอย่าด่ากันอย่าสร้างกัน คอยเว้าคอยจาอยู่น้ำกันคือพี่คือน้อง ผู้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นพี่ผู้น้อยก็ถือว่าเป็นน้อง อยู่น้ำกันคือพ่อแม่ลูกนี่ล่ะจังสินะ อยู่น้ำกันเย็นๆเด้อล่ะเด้อขอฝากไว้เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาปารภมาก็คิดว่าสมควรเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดี เราเป็นบุคคลผู้มีบุญเกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนามีศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยมีโอกาสให้ทานรักษาศีล ฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้นหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และก็น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีราชคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกก็เห็นใบหน้าของพ่อ นึกก็เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี โดยเฉพาะก็ลูกๆหลานๆทุกท่านทุกคน ขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกรูปทุกท่านทุกคน เทอญ กรวดน้ำรับพรนั่นละเด้อผู้ใดไม่มีน้ำก็เอาน้ำใจนะ วันนี้ เป็นวันร้อยปีของรัชกาลที่หกเด้อ น้อมเกล้าถวายพระราชกุศลเด้อตั้งจิตตั้งใจ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา วิวัจจันโตสัมภโร วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขิ โยโกภวะ ภิวาทนาสิ ลิสเน จังวุต ยิโน จ ตาโร ธัมมา วัน เต อายุวันโน สุขัง ปะลังเต อัตตลัน สุขิตาวิรุณาปุตตัง อโรคา สุขิตาโหทัสสะ สัง อิยันติปิภวตุสัมปมังคลังรัง ตุสัมปเทวตาสัมปพุทธัง เทภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรัง ตุสัมปเทวตา สัมปธัมมานุภา นัสทธาโส เทภวันตุเตภวตุสัมปมัง ราคันตุสัมปเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ทิ ภาวันตุเต อิมินาบุญญากเมนะอุปัจจยัง ปะการะจะมาตาปิตาจยาตกาปิยมะมังสุริโยจันติมาราชาคุณวันตานาระ จายินดาจตุโลกาปาลาจเทวตายมโมมิตามนุสจมาจตาเวริกาปิจาสเปสตัง ปุญญานิปากตานิเมสุขังจติวิตังเทนตุเกปังบะเปตวมาตังอิมินาปุญญากเมนะอิมินาอุเตเชนัง สุรเปเจวะตันุปันธานาเจตนังเยสันตเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมะมังนัสสันตุสัม ภเวภเวอุโจเจตังสติปัญญาสันเลโควิริยมินามาลาลาปันตุโนกาสังกาตุนจาวิริยสุเม วโรนาโตธัมโมนาโตวโรตัมโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมัง นุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมา ไหว้พระพร้อมกันเดิม อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวัน อภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต วากสังโฆ สังฆังนะมา มิ สุขกายสุขใจสุขหูสุขคนเด้อ <laughs> เอา มีอย่างให้ลูกให้หลานกินข้าวกัน เด้อเอาแม่ออกพอออกผู้ใดน้อ มาแม่ละ ปฏิทินมาหอดเลยเด้อ เอามาเอามา อันนี้หันหลวงพ่อนาค